อัปเดตอาการโอมิครอนค่ะ ถ้าหากว่าติดแล้วจะต้องสังเกตอาการ ห้า อย่างดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จะเจ็บคอ ข้อที่สองนะคะ อาการที่สอง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเล็กน้อย อาการที่สาม จะเหนื่อยมาก อาการที่สี่ค่ะ จะไอแห้ง และอาการที่ห้านะคะ จะเหงื่อออกตอนที่เรานอนกลางคืนค่ะ แม้ว่าเราจะนอนในที่เย็นเปิดแอร์ เปิดพัดลม หรืออากาศเย็นก็แล้วแต่นะ มันจะเหงื่อออกเยอะมาก เยอะกระทั่งว่าเราจะต้องเปลี่ยนเสื้ออะไรประมาณนั้น ข้อมูลนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่พูดออกมาจากแพทย์ที่เขาดูแลผู้ป่วยที่แอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นโซนที่เป็นแหล่งนะคะที่เกิดโอมิครอนเป็นที่แรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่ออกมาจากแหล่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักกันอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เชื่อถือได้แน่นอนว่าอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาก่อนเนาะ ตอนนี้ในประเทศไทยมีการติดแล้วนะคะ ต้องรีบสังเกตอาการตัวเองนะคะ